ทุกย่างก้าวถ้าเราไม่ประมาท จะเป็นก้าวที่ประกอบด้วยสติ และไปพร้อมด้วยสัมปชัญญะ สติคือการระลึกได้แต่สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวทั่วพร้อม ซึ่ง จะประกอบด้วยปัญญา เห็นการเกิดดับ เห็นการเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป และในขณะที่มีการเคลื่อนไป ก็มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ทุกย่างก้าวมีธรรมะประกอบ พระศาสดา ท่านก็ทำแบบพวกเรา เราก็ทำอย่างที่พระองค์ท่านได้เคยทำ ท่านก็เคยเดินจงกรม เดินไปและเดินกลับ เราก็เดินไปแล้วก็เดินกลับเช่นเดียวกัน ท่านก็เคยนั่งอยู่เฉยๆ มีสติอยู่กับลมหายใจ เช่นเดียวกับพวกท่านทั้งหลายก็มีสติ อยู่กับลมหายใจเช่นเดียวกัน ในขณะปัจจุบันนี้พวกท่าน ก็กำลังมีสติอยู่กับลมหายใจเข้า มีสติอยู่กับลมหายใจออก มีจิตใจ ที่คุ้มครองตัวเองด้วยโยนิโสมนสิการ ก็คือความโน้มไป ในการพิจารณา เห็นลมเข้า เห็นลมออก เห็นลมกระทบ บริเวณใดบริเวณหนึ่งที่ผนังจมูก หรือช่องทางเข้าของลมหายใจ ที่บริเวณที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมเหนือริมฝีปาก บริเวณเล็กๆบริเวณแคบๆที่เราตั้งใจในการที่จะ ให้ความสนใจ ท่านก็จะเห็นลมที่กระทบ สังเกตลมที่เข้ากระทบ ลมที่ออกกระทบ และความน้อมไปของจิตของท่านก็จะเห็น ว่าลมเข้าแล้ว ก็หมดสิ้นไป ลมออกก็หมดสิ้นไป ลมเข้าเข้ามาอีก ลมเข้าหมดสิ้นไปแล้วลมออกก็ เกิดขึ้นแล้วก็หมดสิ้นไปอีกเช่นเดียวกัน ทุกๆขณะที่เราหายใจ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็มี การเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ขณะที่เราตั้งใจ จะอยู่กับลมหายใจ มันก็เป็นธรรมชาติของจิต ที่ยังไม่เข้มแข็งพอ จิตมันก็จะล่องลอยไปอีก เกิดความคิดนึกเรื่องต่างๆ ทั้งในอดีตบ้าง ในอนาคตบ้าง ด้วยความตั้งใจของเรารู้ทันก็กลับดึงกลับมา เดี๋ยวมันก็จะลอยไปอีก เราก็ตั้งใจดึงกลับมาอีก เท่านั้นยังไม่พอบางทีเราก็เผลอไป เราก็ดึงกลับมา อยู่กับลมหายใจตามเดิม บางทีก็มีเสียง เช่นเสียงมอเตอร์ไซค์ ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป นะมากระทบโสตประสาทของเรา หน้าที่ของเราก็คือกำหนดรู้ ถ้าเราอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว เราก็จะอยู่ในสถานีแรกๆแต่ถ้าเรากำหนดรู้ ในทุกๆเรื่องที่ปรากฏ เราจะก้าว ข้ามพ้นสถานีแรกไป เป็นสถานีต่อๆไป อย่างนั้นความตื่นตัวในการที่เราจะมีต่อการรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรากฏขึ้นทั้งภายในและก็ภายนอก จึงจะเป็นสติปัฏฐานสี่ เรากำลังปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ สมาธิก็จำเป็น วิปัสสนาก็จำเป็น สมาธิที่เป็นสมถภาวนา ทำให้จิตของเราได้รับการพักผ่อน ทำให้เกิดความเข้มแข็งของจิต เพื่อจะเอามาปฏิบัติวิปัสสนา ก็คือการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น ที่มากระทบ ดังนั้นขอให้ท่านที่ปฏิบัติ ไม่ควรละเลยในการกำหนด สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิด ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นอาการปวด อาการคัน ท่านต้องรับรู้ กำหนดรู้ แล้วก็วางไป แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจตามเดิม ถ้าหากท่านทำเช่นนี้แล้ว สิ่งที่เราเรียกว่าท่านกำลังปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ที่ไปพร้อมกับสมถภาวนา ก็จะสมบูรณ์ ก็ขอให้ท่านตั้งใจปฏิบัติต่อไป